สวัสดีนะคะทุกคน โอจะเล่าถึงเรื่องตอนที่โอ๊ตหัดขับรถใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคนเริ่มหัดขับรถกันตอนไหนนะ หลายๆคนที่เรารู้จักเนี่ยเขาก็หัดขับรถกันตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบหก ตั้งแต่ยังทำใบขับขี่ไม่ได้ คือถ้าบ้านใครมีรถบ้านใครที่มีอันจะกิน เขาก็จะได้หัดขับรถตั้งแต่เล็กๆนะ บ้านป้าโอ๊ตก็มีอันจะกินขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ <laughs> คือว่าไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะ ระดับชนชั้นทั่วไปอะนะ แต่ก็ไม่ถึงกับ ลำบากมาก อันนี้ในในความคิดของป้าโอ๊ตตอนเด็กๆ แต่ว่าป้าโอ๊ตโตขึ้นมาป้าโอ๊ตรู้ว่า พ่อแม่ลำบากนะคะ แต่ก็จัดอยู่ในชนชั้นกลางนะ ตอนที่หัดขับรถเนี่ยนะ น่าจะถ้าจำไม่ผิดเรียนอยู่ปวชปีสามนะคะ เริ่มจะเข้า รามคำแหง น่าจะประมาณนั้นนะ ป้าโอ๊ตเนี่ยก็ปิดเทอม แม่ก็เอาไปฝากงานให้กับคนรู้จักให้ทำงานโอ๊ตคือว่าแม่เอออยากหางานพิเศษทำ แม่ก็ไปฝากคนคนรู้จักให้ไปทำงานกับเขาแล้ว เขาก็มีธุรกิจหลายอย่างนะคะ แถวปากเกร็ด คือตอนนั้นโอ๊ตอยู่กับแม่ที่ปทุมธานีซึ่งต่อเนื่องชีวิตตอนช่วงปวชจะอยู่ที่ปทุมธานี เพราะว่าเรียนวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีนะ ถ้าใครได้ดูวิดีโอเก่าๆนะโป๊ก็ทำงานกับเขาแล้วมันก็จะมีในส่วน ที่เขาอ่ะจะต้องเอาดอกไม้เอาของชำร่วยไปส่งลูกค้า เขาก็จะมีลูกค้าของเขา แล้วเขาก็ถามโป๊ว่าขับรถได้ไหม คือถ้าโป๊ขับรถได้เนี่ยเขาจะเอารถเขาอ่ะซึ่งเขามีอยู่หลายคัน เอามาให้โบ๊ทใช้เวลาไปหาลูกค้าจะได้สะดวก ปรากฏว่าโบ๊ทขับไม่ได้ โบ๊ทขับไม่ได้ โบ๊ทก็ต้องนั่งแท็กซี่ แต่เจ้านายเขาดีนะ นายจ้างอ่ะ เขาก็ให้ค่าแท็กซี่ เงินเหลือเขาก็ให้เป็นทิปโบ๊ทประจำแหละ ก็ มานึกว่าเออเนอะ ถ้าเราขับรถเป็นก็ดี เราไม่ต้องไปนั่งแท็กซี่ แล้วโบ๊ทเป็นคนขี้กลัว ชอบระแวง ไอ้ขี้กลัวเนี่ยมาที่หลังจริงๆก็ ก็ไม่ได้แบบขี้กลัวขึ้นสมอง แต่ว่าชอบระแวง ชอบคิดอย่างที่บอกไง ดูหนังเยอะดูนั่นนี่รู้เยอะไอ้รู้เยอะแล้วก็จะคิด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 อ่ะว่ามันจะเกิดเหตุนั้นเหตุนี้เหตุโน้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลานั่งแท็กซี่เราก็กลัวไง แหมอย่างกับเราจะสวยนักหนา แต่แบบ คนที่เขาไม่ดีอ่ะ เขาจะทำอะไรเราอ่ะ เขาไม่ได้มองหรอกว่า รูปลักษณ์เราเป็นยังไงถูกไหม เขา ถ้าเขาจะทำใช่ป่ะ ปก็เออว่ะ ถ้าขับรถได้ก็ดีนะ ประจวบกับที่บ้านเนี่ยก็มีรถแม่ก็ซื้อรถมารถเก่าๆ ตอนแรกก็มีคันเดียว ป๋าใช้รถไปทำงาน แล้วพอสักระยะหนึ่งก็แม่ก็ซื้อรถเก่าๆมาอีกคันนึง ขับจะหาคนขับ แต่ก็ไม่มีใครก็มีลูกนี่แหละ ปก็เลยนึก เออว่ะ ไปเรียนหัดขับรถดีกว่า แต่ว่าไม่บอกใคร ก็เก็บเงินเก็บค่าขนมไปติดต่อไปคุยกับโรงเรียนสอนขับรถ เมื่อก่อนก็จะเป็นแบบตู้ๆตั้งอยู่ตามริมถนนนะนะ ก็สรุปเสร็จสรรพก็ไปหัดขับมาจนเป็น เพราะว่าตอนที่ที่บ้านน่ะมีรถแล้ว เราจะเอารถออกไปขับไปหัดเนี่ย แม่กับป๋าบอกว่า ถ้าไม่มีใบขับขี่ไม่ให้จับรถ เพราะว่าเวลามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันเสี่ยงอันตราย เพราะเราไม่มีใบขับขี่ขับรถนะ มันก็จะมีในเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้อันนี้ในส่วนของที่บ้านโน้นะ ป๊อดก็เลยเอาอะไปติดต่อเรียนหัดขับรถก็เก็บเงินได้พอที่จะไปจ่ายเรียน แล้วเรียนเนี่ยใจร้อนครูให้ขับในสนามอยู่สองรอบบอกครูขอไปขับถนนใหญ่ได้ไหมอะแล้วตอนนั้นเนี่ยเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้เพิ่งจะเข้าที่ไทยแป๊บเดียวไม่ไม่นานไม่ถึงปี โป๊ดก็ไปฟังคนเขาคุยกันฟังผู้ใหญ่พูดว่าเออมันต้องหัดเกียร์ธรรมดา แล้วก็ต้องหัดปิกอัพด้วยเพราะปิกอัพเนี่ยมันขับยากกว่ารถเก๋งถ้าขับปิกอัพได้ก็ขับรถเก๋งรถอะไรได้หมดโป๊ดก็ไปสมัครเรียนขับปิกอัพขอเกียร์ธรรมดานั่นแหละ ก็บอกครูครูให้วนอยู่สองรอบครูบอกก็บอกขอครูขอออกถนนใหญ่ได้ไหมครูบอกใจร้อนจริงบอกวนตรงนี้ไปก่อนสักระยะหนึ่งเดี๋ยวจะให้ออกเขาก็วนอยู่ในสนามแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้ออกเลยโป๊แบบไม่มีความกลัวเลยคือใจมันอยากอยู่แล้วไง ก็ขับได้ พอ ขับเป็นใช่ป่ะ เป็นนี่คือยังยังไม่เก่งนะ <laughs> ขำเพราะว่ามันมีในเรื่องของตอนที่ไปสอบไปขับขี่อันนี้เบรกไว้ก่อนในส่วนของน้องโบ๊ทเนี่ยเขาก็ไม่น้อยหน้าคือน้องโบ๊ทเนี่ยเขาเรียนเรียนอยู่ม.ปลายเขาเรียนเป็นสายสามัญก็โรงเรียนก็ติดกับ วิทยาลัยที่โบ๊ทเรียนนั่นแหละนั่งเรือข้ามฟากเหมือนกันแต่อยู่คนละที่ น้องโบ๊ทเนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนที่เป็นลูกคุณหนูคุณท่านเยอะเขาก็มีรถคือเด็กๆอ่ะเขามีรถของตัวเองแล้วแต่เพียงโรงเรียนไม่อนุญาตให้นักเรียนม.ปลายขับรถไปเรียนหนังสือนะตอนนั้นนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้อยู่เมืองไทยสิบปีแล้วเด็กๆเขาก็ไม่สามารถที่จะขับรถไปที่โรงเรียนได้แต่วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เขาไปเที่ยวกันเขาก็ขับรถไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วน้องโบ๊ทเนี่ยก็ได้โอกาสไปหัดขับรถของเพื่อนเพื่อนเขาก็คงสอนกันนะเพราะว่าโผล่มาอีกทีคือมันขับรถเพื่อนมาที่บ้านแล้วไงโป๊ก็ฮะ โหมันไปหัดขับของมันเว้ยโป๊ก็ไปหัดขับของโป๊แล้วสุดท้ายอ่ะก็ได้ใบขับขี่มา ซึ่งพอได้ใบขับขี่มาแล้วเนี่ยที่บ้านเขาถึงให้จับรถอ่ะทีนี้มาเล่ากันถึงตอนสอบใบขับขี่ <laughs> โป๊ได้มีวีรกรรมวีรกรรมเรื่องรถเนี่ย คือน้องสาวโอ๊ตเนี่ยเขาก็มาเล่าว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปสอบอะไรตอนไหนอ่ะรู้แต่ว่าเขาก็สอบผ่านฉลุยฉลุยเพราะเขาเขาเอารถเพื่อนที่เป็นเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้นะไปสอบแล้วรถเพื่อนเมื่อก่อนก็รถเล็กๆกับรถมีร่าซูซูกิมีร่าหรือยี่ห้ออะไรเนี่ยว่าจำไม่ได้ มันก็คันเล็กเขาก็ไปสอบได้ทีนี้ป้าโอ๊ตเนี่ย จะไปเช่ารถ ก็ ก็นึกว่าเอ๊ะถ้าไปเช่ารถแล้วเจอรถเก่าๆเพราะส่วนใหญ่ได้ยินคนเขาคุยกันเราก็ก่อนว่าจะไปสอบไปทำอะไรก็ไปสืบไปสืบก่อนว่าเออมัน ลักษณะรถที่จะเช่าเป็นอะไรยังไงคือที่โรงเรียนที่ไปเรียนเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกว่าเรียนเฉยๆกับพาไปสอบด้วยค่าค่าใช้จ่ายมันจะแพงกว่ากันเล็กน้อยคนที่เขามาเรียนแต่ละคนนะที่บ้านอ่ะเขาก็มีรถเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเด็กขับไม่เป็นคือส่วนใหญ่จะเป็น คนมีตังค์ <laughs> มีอาจจะกินเขาก็พาลูกมาเรียนพร้อมกับขับรถมาจอดแล้วก็แบบอันนี้ลูกลูกรถของลูกเขาเพียงแต่ว่ารอให้ลูกขับรถเป็นเวลาสอบเขาก็มีรถไปสอบก็คือรถของเขาเองแต่ว่าไม่มีรถไงที่บ้านยังไม่ให้จับรถอ่ะ ก็เลยนึกให้เขาพาไปสอบด้วยละกันจะได้เอารถเขาใช้ รถก็ต้องเป็นรถเช่าใช่ป่ะ <laughs> แล้วรถเช่าก็ก็ไปดูสภาพรถรถเก่าเก่าเว้ยก็เอาอะก็เราไม่มีรถดิทำไงอะ ก็ถึงวันที่ไปสอบรถเรียนอยู่แค่ แค่สิบกว่าชั่วโมงเองอะคือคือเรียนอยู่ประมาณเจ็ดวันอะ ก็ไปสอบไปสอบเนี่ยนะ <laughs> หลายครั้งมากเลยคือในวันเดียวอะแบบตื้อตื้อคนคุมสอบจนเขายอมอะให้เสร็จภายในวันเดียวแล้วสอบจนได้ <laughs> พวกก็ไปเช่ารถแล้วรถอย่างเก่าแล้วมันไม่คุ้นมือไงแล้วเวลาจะแบบใส่เกียร์เพราะว่าไม่ได้ใช้เกียร์ออโต้ไงเกียร์ธรรมดาเวลาใส่เกียร์เหยียบคลัตช์อย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ชินใช่ป่ะเพราะเราเพิ่งหัดมาแค่สิบชั่วโมงเจ็ดวันเอง <laughs> เราไปสอบกล้าหาญชาญชัยมากขับรอบที่แรกแบบช้าช้ามากอย่างยิ่งกว่าน้องเต่าน้องเต่าเรียกพี่ช้ามากแล้วก็แบบเปิดไฟลงไฟเลี้ยวไม่มีปัญหานะเสร็จ มันเกร็งไง ช้าด้วยแล้วก็ไปชนกรวยด้วยคนคุมสอบบอกว่าน้องครั้งที่สองอ่ะขับให้มันเร็วกว่านี้นะ ก็เซลพอครั้งที่สองก็ขับเร็วขึ้นก็ยังชนกรวยอยู่ดีเสร็จปุ๊บคนคุมสอบบอกไม่ได้แล้วน้องไม่ผ่านพวกก็อ้อนอ้อนนะแบบขอเหอะหนู ไม่ได้แล้วหนูลาโรงเรียนไม่ได้เรียนรามอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาก็บอกว่าเขาก็เรียนรามทำไมรามจะหยุดจะลาไม่ได้พวกก็แบบ ชักแม่น้ำเลยบอกว่าเออเป็นไม่ได้จริงๆนั่นนี่นู่นเลยอย่างเงี้ย สุดท้ายเขาก็ยอมเว้ย เขาก็ยอมครั้งที่สามเขามีสามารถมีสิทธิ์แก้ได้สามครั้งนะตอนขณะนั้นเลยนะคือพอไม่ยอมลงจากรถไง ก็พยายามบอกเขาว่าอ่ะก็ได้แล้วมันจะมี ตรงส่วนที่สอบเนี่ยมันเป็นเหมือนขอบถนนขอบขอบฟุตบาทอะ เป็นเหมือนลานจอดรถแล้วก็มันจะมีขอบเออแล้วมันชอบมีคนไปนั่งเยอะ <laughs> ผู้คุมสอบบอกว่าไอ้ตรงที่นั่งนั่งกันเนี่ยนะ มันมีรถอะคนชนสอบเขายังขับไม่เก่งอะแล้วมันก็ขับขึ้นไปบนฟุตบาทอะ มาหลายคันแล้วนะระวังนะให้ลุกไปเขาก็เลยลุกกันไปหมดเลยเว้ยแล้วป้าโอ๊ตอะก็ขับขึ้นฟุตบาทตรงนั้นเลยอะ คนคุมสอบเขาบอกว่ายังไงก็ไม่ผ่านดูดิขับขึ้นฟุตบาทอะแล้วแล้วมีการแบบหันไปโบกมือให้น้องสาวคือน้องสาวไปด้วยวันที่โบสอบมาให้กำลังใจ <laughs> แล้วมันก็ไม่สลดนะมันก็หัวเราะยิ้มอ่ะแล้วเสร็จมันก็ลงไป ไปอ้อนคนคุมสอบอีกว่าเออหนูขอซ่อมอีกทีนึงขอแก้ตัวอีกครั้งเขาบอกมันไม่ได้แล้วเนี่ยดูดิมันขึ้นฟุตบาทขนาดนี้ยังไงก็ไม่ได้ให้ไป รอมาเจ็ดวันแล้วค่อยมาใหม่ บอกโอ๊ยหนูลาไม่ได้แล้วนู่นนี่นั่นแบบอ้อนอ้อนจนคือสถาบันเดียวกันเขาบอกอะเห็นกับสถาบันลูกพ่อขุนเหมือนกัน ให้สอบแต่ต้องรอจนกว่าคนอื่นเขาสอบหมดก่อนยังมีรอคิวอีกประมาณยี่สิบคนนะ <laughs> ผมก็รอเว้ยรอแบบจนเย็นเลยพอถึงพอถึงเวลาก็แบบค่อยๆเลยนะค่อยๆประคองรถ จนคนคุมสอบเขาบอกเร่งคันเร่งเร่งคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาก็ให้ผ่านคือด้วยความตั้งใจแต่ว่าปนไม่มีใต้โต๊ะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะเขาก็ให้ผ่านแล้วก็เขาบอกเออเวลาไปขับอ่ะให้ระวังระวังแล้วก็ไปฝึกขับให้มันมั่นใจกว่านี้อย่างเงี้ยเขาก็บอกได้ได้คือรถมันไม่ใช่รถที่ตัวเองคุ้นมือด้วยไง แล้วรถก็เก่าเก่าเออนั่นแหละสุดท้ายก็ได้มา แล้วตอนที่พี่โอ๊ตสอบขับรอบสุดท้ายตอนที่หลังจากรอให้ทุกคนยี่สิบคนที่อยู่ในแถวอ่ะเขา ขับกันเสร็จแล้วนะ ก็มีคน จำนวนหนึ่งนะคือจริงๆก็คือทุกคนนั่นแหละเพราะว่า พอสอบกันเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้ปล่อยให้ไปคือทุกคนต้องยืนรอแล้วไปพร้อมกันเพื่อที่จะ ไปทำเรื่องเอกสารแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปเพื่อจะได้รับใบขับขี่นะวันนั้นเลยนะ ทุกคนน่ะ <laughs> เขาก็เชียร์โบ๊ทกันใหญ่เลยเว้ย <laughs> เขาก็เชียร์กันแล้วก็ให้เขาบอกน้องทำได้น้องค่อยๆนะน้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนโบ๊ทขับนะโอ้โหเขามีน้องสู้สู้น้องสู้สู้ด้วยอ่ะ <laughs> แล้วพอพอโบ๊ทขับออกมาได้ใช่ป่ะแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เดินมาเจ้าหน้าที่เขาก็เดินมาบอกอ่ะ ผ่านทุกคนเขาบอกตบมือให้เย้ <laughs> โอ้ยนึกถึงวันนั้นแล้วแบบโอ้โหนะ คือมันมันเพิ่งขับได้แค่ สิบชั่วโมงแล้วความมั่นใจอะมันมีแต่ว่าไอ้กับคันที่เราเช่าขับเนี่ยมันไม่คุ้นมือไงแล้วเราก็เกรงกับรถเนี่ยแล้วเราก็เกรงกับเอ้ยเราต้องขับให้ได้อะมันก็กังวลไปหมดเลยคือความมั่นใจอะมันมีแต่มันมีความกังวลไง พอได้ใบขับขี่มาก็มาจับรถที่บ้านได้ไง แม่ก็ให้แล้วทีนี้แม่โอ๊ตตอนนั้นก็ทำงานอยู่ที่สนามบินดอนเมือง เราพักอยู่ที่ปทุมนะ แล้วเวลาแม่ไปทำงานแม่ก็จะให้น้องสาวอะ ขับไปส่ง แล้วที่สนามบินน่ะมันจะมีถนนด้านหลังโป๊ตเรียกไม่ไม่ถูกแล้วมันเรียกว่าอะไร แล้วมันจะมีเนินสะพานตรงนั้นนะโป๊ตเรียกว่าสะพานปราบเซียน <laughs> เพราะตอนเช้าๆรถตรงนั้นรถจะเยอะมาก เพราะมันเป็นทางลัดออกมาสู่ถนนวิภาวดีตรงหน้าสนามบินดอนเมืองเก่าอะค่ะ สะพานเนินแล้วมันปราบเซียน เพราะว่าเราไม่ได้ขับรถ เราไม่ได้ขับเกียร์ออโต้ใช่ป่ะเราขับเกียร์ธรรมดา ซึ่งเราจะต้องรู้สึกรู้จักการเลี้ยงคลัตช์ให้ดี ไม่เช่นนั้นแล้ว เวลามันติดอยู่บนสะพานอย่างเงี้ย มันก็จะมีรถข้างหลังข้างหน้า แล้วเราติดอยู่กลางสะพานอ่ะ ไปทุกวันลุ้นทุกวันว่ามันจะติดกลางสะพานไหมอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราเลี้ยงคลัตช์ไม่ดีเนี่ย เครื่องมันก็จะดับ พอเครื่องมันดับเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องสตาร์ทใหม่ แล้วมันต้องถอนมือถอนขาจากเบรกรถมันก็จะไหล มันก็จะต้องชนแน่ๆใช่ป่ะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละปราบเซียนจริงๆ แม่เขาก็ให้น้องสาวไปส่ง ไปส่งอยู่ อยู่พักหนึ่งจนสุดท้ายบอกแม่ขอไปส่งแม่มั่งได้ไหมอ่ะ แม่แม่ไม่มั่นใจ <laughs> แม่ไม่มั่นใจโอ้แม่มั่นใจน้องสาว สุดท้ายเขาก็ยอม บอกแม่เขาก็ขับได้นะ ก็ยอมเขาบอกพอเออพอผ่านเขาบอกเออ ก็ใช้ได้เหมือนกันเว้ย ไปได้แต่ว่าแบบโอ้โหตื่นเต้นแบบว่าเครียดเหมือนกันนะ แต่แบบยังไงก็ต้องให้ได้อะไม่งั้นแม่ก็ไม่มั่นใจไม่ไว้ใจไง ก็ผ่านไปก็สลับกันขับกับน้องกับโอก็สลับกันไปส่งแม่ ก็ผ่านไปก็สลับกันขับกับน้องกับโอก็สลับกันไปส่งแม่ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง โบ๊ทเอารถแม่โดยที่ไม่บอกแม่นะแม่แม่ไม่อยู่แม่ไปไหนก็ไม่รู้แล้วแบบวันนั้นโบ๊ทก็ไปเรียน เอ ยู เอ แล้วโบ๊ทอยู่ปทุมธานีโบ๊ทจะต้องขับรถจากปทุมธานีเพื่อจะไป ในตำหนิที่ เอ ยู เอ เมื่อก่อนมันมีที่เดียวอะ เอ ยู เอ สำนักงานใหญ่ที่ใหญ่เลยอะที่ยังไม่มีสาขานะแล้วก็จะต้องผ่านเข้ากรุงเทพขับเข้ากรุงเทพรถติดถนนสีลมเพลินจิตชิดลมอะไรพวกเนี้ยถนนแปดเลนอะ โอ้โหเหงื่อตกแล้วมันมีสะพานสะพานแบบนี้เหมือนกันข้างคลองข้ามคลองแสนแสบสะพานเหมือนกับไอ้เนินๆเลยอะแล้วมันต่างตรงที่ว่ารถมันเยอะมาก โหรถขับไปมันนึกในใจ ฉันต้องทำได้คนอื่นเขายังทำได้เลยถนนเยอะแยะเต็มถนนเลยอย่างเงี้ย ก็เรื่องขับไม่มีปัญหาก็ไป รอดปลอดภัยไปถึง เอ ยู เอ ได้อะกลับมาก็มาเล่าให้แม่ฟังว่าเออเอารถไป เอ ยู เอ เขาก็ว่าเออเก่งเว้ยนะเขาก็ไว้ใจแล้วพอไปก็ไปเรื่อยๆแล้วจนสุดท้ายมีอยู่วันหนึ่ง <laughs> คือรถรถของแม่เนี่ยไอตัวคันที่ใช้เนี่ยเป็นเฟียสเก่าๆมันก็สภาพไม่ได้ดีมากไง แล้ววันนั้นไปอ่ะ แบตเตอรี่มันตาย แล้วมันไปตายหน้าก่อสร้างตรงถนนเพลินจิตพอดีเลยอ่ะ พวกก็ไปไม่รอด ทางก่อสร้างเขาก็จะเอาแบตเตอรี่มาพ่วงให้ แล้วเผอิญมีคนที่เขารู้จริงเขาบอกมันพ่วงไม่ได้ เพราะว่ารถโป๊อะใช้พละกำลังแบตเตอรี่น้อยกว่าไอ้แบตเตอรี่ที่จะพ่วงไม่งั้นเดี๋ยวมันระเบิดพวกก็เลยเอ้ยงั้นไม่เอาไม่พ่วงอ่ะ จนสุดท้ายก็ให้คนช่วยเข็นเว้ย <laughs> ช่วยเข็นหรือ ช่วยเข็นหรือหารถมาพ่วงได้ที่มันพอดีสักอย่างหนึ่งว่าจำไม่ได้อะจนมันติด มันติดปุ๊บก็ขับไปถึง เอ ยู เอ แบบเหงื่อเหงื่อแตกเครียดอะเครียดคือกลัวรถมันดับไง พอไปถึง เอ ยู เอ วันนั้นมันก็ก็เรียนเสร็จแล้วมันก็จอดรถทิ้งไว้ที่ เอ ยู เอ เลย <laughs> ไม่กล้าขับรถกลับบ้านกลัวมันมีอะไรเป็นกลางทางนั่งรถเมล์กลับบ้าน <laughs> แล้วพอไปถึงบ้านก็บอกป๋า คือมันตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์พอดีนะบอกป๋า ป๋าไปเอารถกลับมาด้วยนะ อยู่ เอ ยู เอ ด้วย <laughs> คิดดูตั้งจากจากไอเนี่ย ปทุมธานีอ่ะ ขับเข้ามาในไปถึงราชดำริอ่ะเอาเอารถทิ้งไว้ <laughs> แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งแต่นั้นรถสภาพก็ดีแล้วแหละผมก็ขับรถไปไปเรียน เอ ยู เอ เหมือนเดิม แต่ครั้งนั้นน่ะคือพดลืมลืมว่าเดินขับรถไป <laughs> ก็เรียนเสร็จนั่งรถเมล์กลับบ้านเฉยเลยพอไปถึงบ้านแม่ถามอ่ะแล้วรถอ่ะบอกเออ ลืมแม่รถลืมจอดไว้ที่โรงเรียนไม่ได้เอามา <laughs> อ่ะอันนี้ก็ผ่านไป แล้วก็ยังมีอีก อีกวีรกรรมหนึ่งคือ เราขับรถโบ๊ทก็เป็นคนขับก็อาสาเป็นคนขับ ขับรถไปเดอะมอลล์งามวงวานแล้วต้องขึ้นลานจอดลานจอดมันก็จะเป็นโค้งโค้งอย่างนี้ใช่ป่ะรถในห้างอะสมัยก่อนถ้าใครยังยังทันเนี่ยใครใครทัน โบ๊ทก็ไม่รู้ว่าห้างงามวงวานมันยังอยู่หรือเปล่านะเดอะมอลล์อะ ทีนี้พอขึ้นโค้งไปเนี่ยก็ไปได้สวยเลยนะจน พอถึงโค้งหนึ่งเว้ย เครื่องดับ <laughs> พอเครื่องดับแล้วเนี่ยพวกก็ต้องยกขาจากที่กำลังเหยียบเหยียบคลัชมาเหยียบคันเร่ง มาเหยียบเบรกใช่ป่ะ พอเหยียบเบรกแล้วเนี่ย รถมันก็หยุดทีนี้พอรถหยุดแล้วเนี่ยเครื่องรถโปมันก็ดับแล้วเวลาจะสตาร์ทเนี่ยมันต้องมาเหยียบคลัชช่วยกันไอ้รถรถคันของโบ๊ทอะนะพอเหยียบคลัชช่วยกันก็ต้องถอนขาจากจากเบรกมาเหยียบคลัชใช่ไหมไอ้ไม่ใช่เหยียบคลัชเหยียบคลัชมันเหยียบข้างซ้ายหมายถึงถอนขาจากเหยียบเบรกมาเหยียบคันเร่ง แล้วอีกขาหนึ่งมันก็เหยียบคลัชอยู่แล้วแบบพอเราเหยียบคลัชแล้วเหยียบคันเร่งช่วยกันรถมันก็จะออกได้ไงเวลามันออกรถอ่ะเออทีนี้ไอ้ช่วงจังหวะนั้นน่ะ คนเขาก็แบบกำลังช่วยกันเข็นข้างหลังไว้ไม่ได้มองว่าคนเขาอยู่ข้างหลัง <laughs> พวกวิ่งวิ่งกันเปิดเลยอ่ะ ดีนะมันไม่เป็นอะไร คือว่าดันสตาร์ทรถแล้วก็ปล่อยขาจากเบรกแล้วเหยียบคลัตช์จังหวะที่ปล่อยรถมันก็ไหลนิดนึงอ่ะ คนข้างหลังเขากำลังจะแบบจะเข็นวิ่งกันแตก นึกไม่งั้นนะโบนะ อาจจะไปนอนอยู่ที่ฮ่องกงแล้วก็ได้ฮ่องกงนะ ไม่ใช่ฮ่องกง ฮ่องกง ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรแต่แบบ ขำอ่ะ โอ้โห ถ้าพูดถึงวีรกรรมเรื่องขับรถนะ <laughs> ที่บ้านนะรู้ดี แล้วก็เพื่อนๆที่สนิทกันที่ทำงานเก่านะ โอ้ วีรกรรมเรื่องขับรถเนี่ยนะคะ แล้วก็ยังมี อีกช่วงหนึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ใช้รถอีกคันหนึ่งที่บ้านมีรถสองคัน ก็มีรถ แต่ว่ารถก็สภาพเก่าอะนะ ก็ มีรถอีกคันหนึ่งเอาไปแล้วรถคันนั้นเนี่ยหม้อน้ำมันรั่วมันมีปัญหา พอหม้อน้ำรั่วเนี่ยเราก็ต้องคอยดูว่าเออ ความร้อนมันจะขึ้นไหม เราก็ต้องเราก็ต้องลดความเร็วลงเพื่อให้มันเครื่องมันเย็นลง แล้วเราค่อยคันเร่งใหม่เงี้ย แล้วน้องโมตอนนั้นน้องโมเรียนอยู่ อยู่พระนครอยู่สถาอะไรนะสถาบันราชภัฏพระนครวิทยาลัยครูอ่ะที่แจ้งวัฒนะมันก็มาจาก จากไหนไปไปธุระไหนเนี่ยสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละก็เอารถไปแล้วมันก็แบบเครียดมาทั้งวันเลย เพราะว่าเดินทางไกลขับรถในกรุงเทพอะนะพอมารับน้องถึงน้องบอกอ่ะตัวเองขับเขาไม่ขับละเหนื่อย <laughs> น้องบอกอะไรวะเนี่ยโยนเลยเหรอมันเครียดไงเพราะว่าเราต้องคอยระวังความร้อนไม่ให้มันขึ้นน่ะมันก็ขับเร็วไม่ได้ไงมันก็เลยแบบเครียด <laughs> เออโอ้ยมีวีรกรรมเรื่องรถนี่มีเยอะเดี๋ยวไว้คราวหน้าจะเล่าให้ฟังกันอีกนะคะนี่ก็เป็นตอนที่โอ๊ตเริ่มหัดขับรถนะคะ แล้ว ทุกคนหัดขับรถกันเมื่อไหร่ยังไงมี วีรกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างมาเล่าให้โอ๊ตฟังนะคะเอาไว้ที่คอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวว่าจะมาอ่านโอ๊ตอ่านทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวคราวหน้าโอ๊ตจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ วีรกรรมการขับรถให้ฟังอีกนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกนะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ